สวัสดีครับเรา ตอนนี้ ผมได้ สะพานอุตมะ หลวงพ่ออุตมะ จังหวัด อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ช่วงนี้น้ำยังน้อยอยู่นะฮะ แรงมาก เพื่อเซลฟี่ ยอม สู้กระแดด sunblock หน้าแล้วครับ ตอนนี้เราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะเพื่อจะไป บ้าน ชุมชนชาวมอญนะฮะ
พี่ทราบบอก ชื่ออะไร นี่เหรอ เตยของเตยเอาไม่รู้ตั้งชื่อหมอได้
ว่าชื่ออะไรอ่ะชื่อมอน
ชา
ฮะ
ชาญ
ชาญแปลว่าอะไรอ่ะ
รัก แฟนชื่อมูซูแปลว่ารัก
อืม นี่ผมว่านะ เวลาตอนนี้มันประมาณบ่าย บ่ายโมงครึ่ง ยอมออกมาเซลฟี่ ก็เกิดเป็นตอนช่วงเช้าเนี่ยผมว่า สะพานนี้น่าเดินมากเลย ผมคงเย็นช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ อากาศร้อนตอน ตอนบ่ายโมง น้ำน้อยไปหน่อยครับ ก็เจออีกคลิปนึงครับ